บ้านพร้อมจัดส่งแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะมารีวิวบ้านไซส์ M นะคะ บ้านไซส์ M 27 ตารางเมตร ราคาเพียง 380,000 บาทค่ะ ขนาดรวมพื้นที่ใช้สอยหลังนี้นะคะ6 คูณ 3 เมตรค่ะ สีบ้านลูกค้าเลือกมาเป็นสีเทาตัดสีส้มนะคะ ลวดลายของตัวบ้านออกแบบได้ลงตัวมากๆเลยค่ะ เรามาดู texture รอบๆบ้านกันค่ะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของหลังบ้านค่ะ จะมีระเบียงโจรขโมยแบบนี้เลย บ้านหลังนี้จะมี 1 ห้องนอน 1 ห้องโถง 1 ห้องน้ำ แล้วก็ 1 ชุดระเบียงนะคะ มีเคาน์เตอร์ซิงค์ภายในบ้านด้วยค่ะ บ้านหลังนี้ใช้รถในการขนส่ง 2 คันนะคะ เราเข้าไปดูข้างในตัวบ้านกันค่ะ ไปกันเลย ว้าว โซนหน้าบ้านสวยมากๆเลยค่ะ บันไดทางขึ้นระเบียง แล้วก็พื้นของระเบียงลูกค้าเลือกลายกระเบื้องมาเป็นลายหินนะคะ ภายในระเบียงก็จะมีม้านั่งให้สองฝั่งนะคะ แล้วก็จะมีปลั๊กไฟให้ด้วย จะมีการตกแต่งระแนงหน้าบ้านประมาณนี้เลยค่ะ เรามาดูในส่วนของห้องโถงกันบ้างค่ะ เปิดเข้ามาจะเจอเคาน์เตอร์ซิงก์ก่อนนะคะ ภายในห้องโถงก็จะมีห้องน้ำด้วยค่ะ บ้านหลังนี้ลูกค้าเพิ่มมาเป็นช่องใส่ตู้เย็นด้วยนะคะ เคาน์เตอร์ซิงก์ของเราก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยค่ะ มีชั้นวางของข้างในด้วยนะคะ จุของได้เยอะมากๆเลย มีตู้ใส่ของด้านล่างด้วยค่ะ ว้าว ห้องน้ำหรูมากๆเลยค่ะ กระเบื้องพื้นลูกค้าเลือกมาเป็นโทนสีขาวค่ะ ส่วนผนังลูกค้าเลือกมาเป็นสีขาวแล้วก็สีดำค่ะ พอทำออกมาแล้วเข้ากันสุดๆเลยค่ะ ทางเราก็ติดสุขภัณฑ์ให้ลูกค้าครบเซตกันเหมือนเดิมนะคะ เรามาดูในส่วนของห้องนอนกันบ้างค่ะ งานผนังในห้องนอนลูกค้าเลือกมาเป็นงานสีนะคะ ส่วนกระเบื้องลูกค้าเลือกมาเป็นโทนสีขาวแบบนี้เลยค่ะ ลายหินอ่อน หลังนี้ลูกค้าสั่งเพิ่มติดแอร์ไปด้วยเลยนะคะ งานของฝ้าหลุมก็จะประมาณนี้เลยค่ะ บ้านหลังนี้ลูกค้าสั่งเพิ่มมาเป็นตู้กระจกบานเลื่อนด้วยนะคะ ข้างในก็จะแขวนเสื้อผ้าได้ แล้วก็อีกฝั่งจะเป็นชั้นวางของนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจบ้านแบบนี้ หรือว่ามีแบบบ้านในใจของลูกค้าอยู่แล้ว ลูกค้าสามารถทักมาสอบถาม inbox มาได้เลยนะคะ หรือจะโทร 0933373859 ค่ะ เบอร์คุณเบียร์ เบอร์ออฟฟิศ 043840646 ค่ะ หรือลูกค้าจะ add ไลน์มาก็ได้นะคะ จะเป็นเบอร์นี้เลย ฝากติดตามด้วย นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ